สวัสดีอาจารยศาทุกท่าน <laughs> สวัสดี เพื่อนร่วมรุ่น 52 ทุกท่านนะคะ ข้าพเจ้า ญดาณัฏฐ์ เอื้อพรจิรชัย เป็นแม่บ้าน <laughs> จะคุยอะไร
ก็ตามความรู้สึกอ่านตามเป็นข้อเลยเก่งอยู่
หนูมองไม่เห็น เดี๋ยวนะคะ สาเหตุที่ได้มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ ทราบข่าวจากไหน ได้เห็นป้ายประชาสัมพันธ์ตามที่ต่างๆอะค่ะ ก็เลยได้ รู้สึกว่าพระอาจารย์ยิ้มน่ารักมาก <laughs> ประทับใจพระอาจารย์ก่อนเลย เพราะรู้สึกว่า ยิ้มแล้วดูมีเมตตามากค่ะ
เห็ นพระอาจารย์ยิ้มเนี่ยมีความรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ ดูมีความเมตตาค่ะ
ขนลุกเลยนะพูดถึงพระอาจารย์
ใช่ค่ะ
ขนลุก
ดูท่านมีความเมตตามากค่ะ
ไม่ใช่เป็นคนที่
ก็เลยอ๋อโอเค ก็มีโอกาสได้ไปเปิด ดูประวัติท่านบ้างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนที่เรียนอยู่ หลักสูตรนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้คุยกัน แต่เห็นเขาเวลาเขาไป ทำงานหรือไปขึ้นดอยหรืออะไรเขาโพสต์ก็รู้สึกน่าสนุก แล้วก็ไปเจอ ในบูธประชาสัมพันธ์ที่ไปออกบูธประชาสัมพันธ์ที่สวนสุขภาพ ก็เลย ได้สมัคร ก็คิดว่ามีเพื่อนไปด้วย เพราะเพื่อนอีกคนก็สมัครมาด้วย ก็เลยโอเค ไปด้วยกัน อย่างน้อยๆก็มีคนขึ้นดอยด้วยกัน ไม่เหงาแน่ๆ ปรากฏว่าโดนเพื่อนเท <laughs> เหลือคนเดียว หัวเดียวก็เทียมรีบ กลัวมาก <laughs> แต่ก็ดีใจนะคะ ที่ได้มาเจอเพื่อนร่วมรุ่นที่น่ารักทุกคนค่ะ แล้วก็หนูมองไม่เห็น ก่อนเรียนกับหลังเรียน ที่เห็นได้ชัดคือเรื่อง ความใจเย็นในการขับรถ เมื่อก่อนเป็นคนขับรถก็ค่อนข้างจะเร็วและใจร้อน คือถ้าอยู่ในเลนที่มันเป็นขวา แล้วเขาขับแช่ก็จะรู้สึก ทำไมเป็นอะไร ทำไมไม่ซ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> พอหลังจาก ได้เข้ามาปฏิบัติบ้าง ก็รู้สึกว่าโอเค อย่างน้อยๆก็ไม่เป็นไร เราก็เลี่ยง ถ้าเขาช้าเราก็ แค่ขยับซ้าย ไม่ต้องไปบีบแต่ไม่ต้องไปไล่หรืออะไรเขา ก็ไม่เป็นไร เราก็เลี่ยงของเราเอง เรามีวิธีจัดการกับตัวเองได้ดีขึ้น ค่ะ แล้วก็ เป็นคนที่ช่างมันได้มากขึ้น ประมาณนั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ ถ้าจะแนะนำใคร ก็น่าจะเป็นครอบครัว แต่ว่าก็ยังไม่มีวิธีที่จะแบบโน้มน้าวเขา เพราะส่วนใหญ่ลูกเป็นลูกชาย ค่อนข้างจะคุยยาก เพราะว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองทุกคน ก็เลยโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าถึงเวลาถึงวาระ ก็คงจะได้เจอกัน <laughs> แล้วก็
คาดหวัง
มองไม่เห็นนะคะ
ท่านคาดหวังอะไรกับการมาเรียนหลักสูตร
คาดหวังที่
นี้
สิ่งที่ตัวเองคาดหวังก็คือ คิดว่าตัวเองน่าจะดีขึ้นในทุกๆวัน คาดหวังว่าตัวเองจะเป็นคนดีแล้วก็จะต้องดีขึ้นทุกวันในการทำสมาธิทำใจให้บริสุทธิ์แล้วก็
และได้แนวทางเพื่อให้ได้สิ่งดังกล่าวบ้างหรือยัง
อาจจะยังปฏิบัติไม่ถึง <laughs> ก็ยัง
แต่ก็ยังได้บ้าง
ค่ะแต่ก็ยังจะพยายามปฏิบัติไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะข้อสุดท้ายนะคะสุดท้าย อยากขอบพระคุณใครบ้าง
ขอบคุณหลักสูตรดีๆจากท่านพระอาจารย์ขอบคุณอาจารยศาสตร์ทุกท่าน ขอบคุณสถานที่ขอบคุณวัดศรีสวัสดิ์ที่อำนวยความสะดวกให้พวกเราทุกคนได้มาอยู่ณที่แห่งนี้ขอบคุณเพื่อนร่วมรุ่นทุกๆคน ที่น่ารักเสมอ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ